สวัสดีค่ะ เพจไผ่คิดฮอดบ้านยกมือขึ้นค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งกิ่งผักหวานเพื่อให้มันออกก่อนฤดูนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าหนาวคือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราก็จะมารูดใบแต่งกิ่งไว้ เพื่อจะให้มันออกในช่วงเดือนมกรานะคะ ถ้าอากาศไม่หนาวจนเกินไป ผักหวานก็สามารถแตกยอดได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ เพราะว่าผักหวานชอบอากาศร้อนกับแดดจัดค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาทำการรูดใบนะคะ รูดใบ รูดใบออก ไม่จำเป็นต้องรูดออกหมดก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่สะดวกจะรูดออกหมด ก็ไม่ต้องรูดออกหมดค่ะ ก็เหลือไว้ให้มันปรุงอาหารบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นต้นที่เราปลูกแบบนี้ มันจะมีความอ่อนไหวกว่าไอ้ผักหวานที่อยู่บนเขานะคะ มันจะค่อนข้างทนแล้งทนต่ออะไรหลายๆอย่างค่ะ แต่ถ้าเป็นผักหวานเราปลูกอย่างนี้ จะอ่อนไหวมากกว่าที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ก็รูดใบก่อนเลยค่ะถ้าใครรูดใบก่อนแต่งกิ่งก่อนตั้งแต่ประมาณช่วงเดือนก่อนเดือนตุลา ก็ช่วงนั้นมันก็จะยังร้อนอยู่นะคะ ค่ะ ก็เขาถ้าแต่งกิ่งสักประมาณช่วงนั้น ประมาณหนึ่งเดือนก็เดือนนี้ก็น่าจะได้เก็บแล้วนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน เพราะว่าช่วงนั้นมันยังอากาศร้อนอยู่เนาะ แต่ช่วงนี้จะเข้าหนาวและ อากาศหนาวจะทำให้ผักหวานมันเหมือนมันกั้นนะคะ มันจะไม่แตกยอดนะคะ
ตัด ตัดกิ่งแบบนี้ออกเลยนะคะ ก็ไม่เคยตัดออกหมดค่ะ ก็จะตัดประมาณนี้ แต่สำหรับใครอยากตัดออกหมดก็ได้นะคะ ไม่ไม่ไม่เก็บไว้ แต่เราก็ประมาณว่ายังแพงมันอยู่ค่ะ อยากมันตาย ก็รูดเลยค่ะ
แต่ถ้าในช่วงฤดูของมันคือไม่ต้องไม่ต้องเสียดายกิ่งมันนะคะ แบบอันไหน พอตัดออกรูดออกก็ทำไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย แต่อันนี้มันแบบว่ามันเป็นกิ่งใหม่มันแล้วเนาะ เป็นกิ่งของปีที่ปีปีนี้ เราก็ไม่อยากอันนั้นมันเยอะ เราก็เหลือไว้สักไม่เยอะ ไม่รูดออกหมดก็ได้นะคะ ใครจะรูดจนเหลือแต่ต้นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นผักหวานที่เราปลูกรอบๆบ้านนะคะ ต้นผักหวานสามารถปลูกได้นะคะ รอบๆบ้าน ทำเงินได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ นี่ก็ปลูกรอบๆบ้าน แล้วก็ปลูกไว้ ในสวนด้วย เด็ดให้ เป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ตัดแต่งกิ่ง ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็เหลือใบไว้บ้างค่ะ แต่สำหรับบางคนก็ไม่เหลือใบไว้เลยนะคะ ตัดให้เหลือแต่กิ่งแก่มเลย แบบนั้นก็ได้นะคะ แต่สำหรับจะ กลัวมันน็อกนะคะ <laughs> มันไม่เหมือนผักหวานที่อยู่บนเขานะคะ อยู่บนเขาคือ ทนทุกอย่าง ทนกับสภาพอากาศเนาะ ทั้งร้อนและก็แล้งนะคะ แต่อันนี้เป็นผักหวานที่เราปลูกเอง กลัวมันน็อกนะคะ อันนี้คือ ต้นที่จะตอนไว้นะคะ ตอนช่วง เดือน สิงหานะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ กว่าจะออกราก ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นรากโผล่ออกมา ใช้เวลาประมาณสามเดือนนะคะ เพราะว่าอันนี้ตอนเพราะว่ามันเป็นกิ่งกระโดง สูงขึ้นไปมาก ก็เลยต้องตอนลงมา เดี๋ยวเราอันนี้ก็จะทำการลูดใบเหมือนกันค่ะ นี่ก็ตอนเหมือนกันค่ะ นี่ ค่ะ ก็ทำประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่เสร็จหมดนะคะ ยังทำไม่หมดทุกต้นไว้มาทำต่อพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราลูดใบเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ก็เราก็รดน้ำ อาทิตย์ละสองครั้งนะคะ ก็ใช้เวลา ประมาณหนึ่งเดือนก็จะแตกยอดนะคะ ถ้าอากาศร้อน ยอดก็จะยาวไวนะคะ แต่ถ้าอากาศเย็นคือแทบจะไม่ขยับเลยค่ะ ถ้าอากาศหนาวจะจัดแบบอุณหภูมิ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เงี้ย ไม่แตกยอดมาใหม่นะคะ ก็จะลังอยู่อย่างนั้นนะคะ หรือถ้าใครมีฮอร์โมนไข่ หรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามารถช่วยเร่งให้แตกยอดไวได้นะคะ ถ้าใครมีนะคะ ค่ะ ค่ะ จบคลิปแล้วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและก็ช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ